ได้เวลาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่เราจะผ่าทุเรียน แต่ว่าไม่รู้ใครเอามังคุดกับกระท้อนมาไว้ให้นะคะ ตรงหน้าบ้านเราก็เก็บมาแล้ว ถ้าวางยาก็คงตายแน่ๆ อ่าวันนี้นะคะ ทุเรียนที่เราซื้อมาวันนั้นมันเริ่มที่จะมีกลิ่นแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ลองเคาะดูมันสุกแล้วนะคะ เราก็จะผ่าทุเรียนดูเนาะว่าสวนเนี้ยปีแรกเลยที่เราไปเอามาเนื้อมันหรือว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แต่มันก็เป็นทุเรียนปลาจีนนะคะ หมอนทองปลาจีนแท้มา เพราะว่าการันตีจากพี่ที่เรารู้จักเนาะ พี่เขาก็บอกว่าปีที่แล้วเขาก็ไปเอาจากสวนนี้ อ่ะ โอเค ดูนะคะ สำหรับภูแรกที่เราทำการผ่าออกมา ปึ๊บ สวยงามนะคะ สีสวยงามเลย แล้วก็หามพอดีกินนะคะ ไม่ได้เละนะคะ ปึ๊บ ดูใช้พละกำลังอย่างมาก อันนี้ก็เริ่มผ่าแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรสชาติอะ เราหลังจากผ่าเราก็จะมาชิมกัน แต่ตอนนี้ขบวนการผ่า มันก็นี่ เหมือนช่ำชองเนาะ แต่ไม่หรอก แต่ผ่าได้ นี่ภูที่สอง ใหญ่ ภูที่สองนี่ใหญ่ อัดคลิปไปผมเผ้าก็ <laughs> ไม่ได้เอาที่หนีบผมไปนะคะ ก็นี่ มีหัวท้ายชิมด้วย รสชาติ อืม มันอาจจะติดเปลือกนิดนึงเนาะ แล้วก็ลองชิมดูก็โอเค รสชาติ อ่า ภูที่สามตามมา สวยงาม ไม่ใหญ่มากแต่เล็ก ภูที่สี่ ชิบ อุ๊ย อุ๊ย หมดแล้ว เสร็จแล้วมีสี่ภู นี่ ลูกนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองโลเจ็ดนะคะ เพราะว่า อืม ลูกที่ขนาด สามโล สามโลหนึ่ง แล้วก็ สองโลเก้า แล้วก็ สามโลอีก ทั้งหมดสี่ลูก มีแต่ขนาดไซส์ สามโลนะคะ แล้วก็ สองโลเก้านะคะ นิดๆ ที่เราส่งกลับบ้านทั้งหมด เราก็จะเหลือไว้แค่ สองโลเจ็ด เพราะว่าเรากินแค่คนเดียวนะคะ ลูกชายเราก็ไม่กินผลไม้ไม่กินทุเรียน อืม ก็ไม่เป็นไรเราเหลือไว้ลูกนึง เวลาที่เราอยากกินเราไปซื้อจากสวนไหนก็ได้ เพราะเราอยู่พื้นที่อยู่แล้ว เนาะ แต่ที่ส่งให้แม่ส่งให้เยอะคือเราจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าส่งหลายรอบ นี่เราก็ลองชิมดูนะคะ เม็ดลีบมาก เม็ดเล็ก เนี่ยทุเรียนป่าจีนจะ จะมีข้อดีก็คือเนื้อมันจะเยอะ แล้วก็เมล็ดของมันเนี่ย จะลีบแล้วก็เล็ก ไม่ได้เม็ดใหญ่นะคะ นี่ เนื้ออร่อย พอดีทาน เราจะกิน อ่ะ เราจะกินแค่เล็กน้อยนะ นี่แหละ ลดน้ำหนักมาตั้งนาน พอถึงฤดูกาลทุเรียนเนี่ยก็สู้ตายเหมือนกัน อร่อย อืม เราจะกินแค่พูนี้แหละ เราคิดว่าแล้วเราก็จะพอ เราก็จะเก็บใส่ กระปุก ใส่ตู้เย็นละ พอ งดข้าวเย็นแต่กินทุเรียนเพื่อ นี่ มันเหลือเราก็เก็บใส่กระปุกใส่ตู้เย็นเอาไว้กินวันหลังได้ นี่คือรีวิวทุเรียนลูกที่เราผ่านะคะ ที่มันเหลืออยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้ขนาดสองโลเจ็ดเนาะก็ได้เนื้อเยอะอยู่นะ ว่าไปอร่อย อร่อยไม่ผิดหวัง โอเค แค่นี้นะคะ